All New Nissan Navara รุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย โอ้โห ดีไซน์ดูดุดันมากยิ่งขึ้นจริงๆ ซึ่งมันเจ๋งมากๆ เจ๋งมากๆ โอ้โห นิสสันน่าจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะครับ ตอนนี้นิสสันก็คงคิดจะเป็นมาแข่งกับเจ้าตลาดนะครับ อย่าง isuzu แล้วนะ ผมคิดว่าอาจจะ มีโอกาสลุ้นนะครับในรอบนี้นะครับ นิสสันน่าจะมีโอกาสทำได้ เรามาดูกันดีกว่าว่านิสสันให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Interlock นะครับ กรอบกระจังหน้าก็จะเป็นสีน้ำเงินสลับดำ แล้วก็จะมีโลโก้นิสสันที่เป็นสีแดง ก็จะเป็นแดงดำ ซึ่งทำให้ดูดุดันและก็สวยงามมากยิ่งขึ้น โอ้โห ซึ่งกระจังหน้าแบบใหม่เนี่ยจะเป็นแบบ Interlock ของเขานี่คือมันดูสวยงามมากมากมากเลยนะครับ แล้วก็บวกเข้ากับไฟ แอล อี ดี ที่เป็นโปรเจคเตอร์ โอ้โห เป็นที่เป็นรูปตัว C นะ ที่จริงมันจะเหมือนสี่เหลี่ยมมากกว่านะผมว่า แต่จะมีอยู่สี่ดวงเนาะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกอยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นรูป แอล อี ดี รูปตัว C อย่างที่เขาว่าเหมือนกันนะโห ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับ ผมว่าเป็นจุดสำคัญไฟใช่ไหมไฟ ผมว่ามันก็คล้ายๆเดิมนะรูปแบบก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะไฟภายนอก แต่ไฟภายในเนี่ยที่เป็น แอล อี ดี Projector รูปตัว C ตัวนี้นี่มันเจ๋งมากๆ โอ้โห มันทำให้ดูรถดูสวยมากๆ เข้ากับกระจังหน้ามันเจ๋งจริงๆ โอ้โห นี่ นี่ผม เขาไม่ได้จ้างผมมาเนี่ยอวยมากไปปะเนี่ย โอเคครับ ต่อมาก็จะมีเป็นแหลกหลังคาสีดำนะครับ คู่กับล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็จะมาพร้อมกับกันชนหลัง อ่ะแต่ขอพูดกับ ล้ออัลลอยก่อน ล้ออัลลอยก็จะเป็นดีไซน์ที่แบบดูลุยๆเนาะ ดูลุยๆแบบแนว สวยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกันชนหลัง และก็กระบะท้ายที่มันออกแบบใหม่หมดเลย แล้วก็จะมีติดตั้งกล้องมองหลัง ถ้ามองดีนี่โอ้โห ข้างหลังนี่ใหม่จริงๆ <laughs> ใหม่เอี่ยมเลย แล้วก็ดูสวยงามมากจริงๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องโดยสารภายในนะครับ จะใช้กระจกแบบ ที่มันเขาบอกว่ามันจะเป็นกระจกแบบว่าจะทำให้ลดเสียงรบกวนนะ ก็คือ ถ้าเข้าไปแล้วก็จะเงียบมากขึ้นนะครับ ก็จะมี ระบบจอสัมผัส แปด นิ้ว เบาะนะครับ เบาะโดยสาร ซึ่งจะเป็นสีดำโดยตัดด้วยด้ายแดง แล้ว คอนโซลภายในก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะมี พวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามแกนนะครับ พวงมาลัยสามแกนที่เป็นมัลติฟังก์ชันซ้ายและขวาเหมือนกับเจ้าอื่นๆนะ แล้วซึ่งดีไซน์พวงมาลัยผมว่าจากรูปนี่คือสวยมากๆ มันดีไซน์ไม่ไม่อ้วนมาก ไม่ผอมมาก แบบทรงแบบออกแนวแบบลุยๆได้ สปอร์ต สปอร์ตได้เลย สวยมากครับ ต่อมานะครับก็จะมีเป็น ที่พักแขนตรงกลาง แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งสำหรับคนขับแล้วก็ คนที่มาด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นระบบ Apple CarPlay นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมี ของ Android Auto ด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นว่าตอนเปิดตัวนะครับ ว่าจะให้สเปคอะไรมาบ้างนะครับสำหรับจอ แต่ที่แน่ๆก็จะมีเป็น ภาพนะครับ มองกล้องสี่ทิศทางเนาะ มองได้สี่ทิศทางก็จะเป็นแบบคล้ายๆประมาณเหมือน สามร้อยหกสิบ องศาแหละ คล้ายๆกันเลย ก็จะมีระบบ เตือนหลายๆอย่างเลยครับ อย่างอาทิเช่นระบบเตือนเมื่อแบบ เสี่ยงต่อการชนนะครับ รอบทิศทางเลย โดยบวกกับกล้องด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์ด้วยนะ อ่า มันจะชะลอแล้วก็มันจะชะลอความเร็วแล้วก็จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ก็จะเป็น อ่า Adaptive Cruise Control นะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบเตือนเมื่อออกรถรถออกนอกเส้นทางนะครับ แล้วก็ถึงแม้ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะ ถ้ามันออกนอกเลนไปมันจะดึงเรากลับมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีระบบที่จะเป็นระบบเตือนจุดอับสายตาต่างๆ โดยใช้ พวกกล้องพวกเซ็นเซอร์มารวมกันนะครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนเรา ซึ่งมาก็ถือว่า ครบครันแล้วก็อาจจะ ถือว่ามากๆเลยสำหรับรถกระบะ ถือว่าดีมากๆ ผมว่าเจ๋งอะ เราก็มาดูแล้วนะว่าระบบต่างๆมีเป็นไงแล้ว ก็ต้องมาลุ้นราคาเปิดตัวกันนะครับ ว่าจะสู้กับเจ้าอื่นได้ดีแค่ไหน ซึ่งผมบอกเลยว่าดีไซน์ภายนอกนี่เฉียบ สู้ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มารอลุ้นว่าการตลาดของเขาจะเป็นยังไงนะ ว่าจะสามารถเฉือน เข้ามาในรถกระบะ ได้หรือไม่ แล้วถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Nissan Navara ตัวนี้นะครับ ชอบไม่ชอบเนี่ยก็มาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ